พาน้องแมวไปเที่ยว ต้องเตรียมอะไรบ้าง ฉบับพี่เตาแล้วก็พี่หอม ต่อให้เดินทางไกลแค่ไหนก็พร้อมเสมอ อันแรกเลยก็คือที่ฝนเล็บ ถ้าไม่อยากให้รถมีรอยต้องพกไปเลย ถ้ายิ่งเป็นแบบนอนได้ยิ่งดี น้องจะได้มีที่นอนสบายๆระหว่างเดินทาง ต่อมาก็เป็นกระเป๋า เป็นกระเป๋าเป้แบบสะพาย ว่าจะขึ้นเขาหรือลงห้วย ก็พาน้องไปได้แบบสะดวก แล้วถ้าน้องแมวขี้กลัวแบบเห็ดหอม น้องจะรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ในกระเป๋า แล้วก็มีเต็นท์สำหรับน้องแมว ถ้าใครไม่อยากใส่สายจูงให้น้อง แบบนี้ก็ work ดีเหมือนกันนะทุกคน เพราะเต็นท์แบบนี้เป็นตาข่ายทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก แล้วน้องแมวก็รู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ในนี้ แล้วอีกอย่างที่สำคัญก็คือพัดลม น้องแมวเป็นสัตว์ขี้ร้อน เวลาที่เจออากาศร้อนจะได้เปิดให้น้อง อันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญเลยก็คือ
พี่หอม
AirTag เราจะใส่ให้น้องตลอดเวลาที่ไปเที่ยว
ไอ้หอม หนูกันดิลูก
เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้เผื่อน้องเกิดตกใจอะไรขึ้นมาแล้วก็วิ่งหนีไป เราก็เลยต้องป้องกันไว้ก่อน แล้วอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือสายจูง เราจะใส่ให้น้องตลอดเมื่ออยู่ข้างนอก โดยเฉพาะสายดื้อแบบเตาๆที่พยายามจะเดินเที่ยวตลอดเวลา เราจะทำความสะอาดให้น้องทุกครั้งด้วยถุงมือสปา ทุกครั้งที่น้องออกไปเดินเล่น
แป๊บนึงพี่หอมแม่เทก่อน
ส่วนเรื่องอาหารเราพกทั้งเม็ดแล้วก็แบบเปียกไปนะทุกคน แบบเม็ดเราจะให้น้องกินระหว่างวัน ส่วนแบบเปียกจะให้กินช่วงเย็น เพราะเวลาที่น้องแมวไปเที่ยว น้องจะไม่ค่อยกินน้ำ อาหารเปียกนี้ช่วยได้เยอะเลย
มีคนตาขีมีคนตาขี
แล้วสิ่งที่ต้องพกไปประจำก็คือขนมแมวเลีย อันนี้เป็นแบบหลอด ค่อนข้างพกพาสะดวก น้องกินไม่หมดก็เก็บไว้ได้ แถมยังช่วยระบายความเครียดได้ดีระหว่างที่น้องไปเที่ยว
ชื่น สุดไปเลยจ้า
แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกระบะทราย อันนี้เราใส่เม็ดหอมไปด้วยนะทุกคน
หอมไหมพี่ป๊า
เพราะมันจะช่วยทำให้กระบะทรายนั้นหอมขึ้น เพราะว่ากระบะทรายมันต้องอยู่ในรถตลอดเวลาอาจจะทำให้กลิ่นอับ เม็ดหอมนี่ช่วยได้เยอะเลย ทั้งหมดนี้ก็เป็นอุปกรณ์คร่าวๆที่ต้องเตรียมสำหรับพาน้องแมวไปเที่ยว บอกเลยทุกคนว่าของแมวเยอะกว่าของคนอีก ฮะ ถึงยัง